ระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภคว ติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ตามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุนายโย ปาอุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตะโลกัสสา ติ คุกเข่าค่ะ กราบ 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 ขอเชิญตัวแทนค่ะ กราบ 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 อันดับต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทาน ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วัตเมธานัง ปาริสุทธิทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปาริสุทธิทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปาริสุทธิทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ
สาธุ
คุณ พิชารัตน์ พิรัตน์เรืองศักดิ์สงนามพระของคืนได้ที่ศาลาอุโมงค์ภาวนานะครับ พิชารัตน์ พิรัตน์ เรืองรัตน์สงนามพระของคืนได้ที่ศาลาอุโมงค์ภาวนานะครับ
นี้ระวังก็อยู่
ตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ ต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโลโค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะลังอัคคโตเวปัสสนานังอัคคังธัมมังวิชาณตังอัคเค พุทเทปัสสนานังทักขินายเย อนุตตเร อัคเค ธัมเมปัสส นานังวิราคุปัสเมสุเข อัคเคสังเคปัสส นานังปุญญา
กิเต อนุ
ตเร อัคคสมิงทานังทัตตังอัคคังปุญญังปวัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอัคคสทาตาเมธาวีอัคคธัมมสมาหิโตเทวภูโตมนุสโส วาอาคาปัตโตปโมทติติภวตุ
สัม
พมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพ มังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต